สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะกลับพบกับน้องเกดอีกแล้วในตัวแม่ของถูกและดีนะโอเคค่ะวันนี้นะคะก็จะทำการเปิดออเดอร์สำเพ็งนะคะเหนื่อยมากวันนี้ไปเดินหาของเล่นใหม่นะคะใครที่ติดตาม Facebook Fanpage ก็จะเห็นแล้วว่าของเล่นใหม่มีอะไรบ้างเนาะก็กติกาค่ะวันนี้คือขอคนไม่ซีเรียสเรื่องสีนะเหมือนเดิมนะแล้วก็ งวดนี้ใครที่สั่งของกับน้องเกดแล้วไปกดไลค์ Facebook Fanpage น้องเกดนะคะน้องเกดจะแถมเป็นตัวน้ำยาฟุ้งฟิงบัต น้ำยาฟุ้งฟิงบัตขวดเล็กให้ไปเลยนะคะแล้วก็แคปจอมาให้ดูด้วยเนาะแล้วก็ เอ่องวดนี้นะคะขอแบ่งเป็นสองล็อตล็อตธรรมดากับล็อตเก็บตกล็อตธรรมดานะคะตั้งแต่วันที่เพื่อนๆดูคลิปนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบห้าแล้วก็จะไปซื้อของวันที่ยี่สิบหกนะคะตัด ล็อตแรกวันที่ยี่สิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะคะแล้วก็ ล็อตเก็บตกก็คือตัดวันที่สามก็คือเพื่อนๆสามารถสั่งมาได้เรื่อยๆจะโอนเงินวันไหนก็โอนมาเลยนะคะได้จนไม่เกินวันที่สามแต่ว่าถ้าใครโอนเงินภายในวันที่ยี่สิบห้าก็จะไปซื้อยี่สิบหกเราก็ทยอยส่งเป็นล็อตแรกไปแล้วล็อตที่สองใครก็ได้โอนเงินมาหลังวันที่ยี่สิบห้าปุ๊บก็จะกลายเป็นไปซื้อของวันที่ ปิดปิดล็อตวันที่สามแล้วก็ไปซื้อวันที่สี่โอเคนะสรุปก็คือใครที่โอนเงินมาตั้งแต่วันที่เพื่อนดูคลิปเนี่ยโอนเงินมาจนถึงวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็คือตัดเลยเป็นล็อตแรกนะคะก็ไปซื้อให้ทำไมถึงมีล็อตแรกเพราะว่า ของพวกนี้เนี่ยอย่างเรียวเทคนิคอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันมันไม่สามารถที่จะล็อกไว้ได้เยอะของมันมีน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องตัดล็อตเป็นล็อตล็อตไปถ้าสมมติของยังเหลือถึงล็อตหลังก็ ยังได้อยู่แต่ว่าถ้าของไม่เหลือถึงล็อตหลังอะไรอย่างงี้นะก็ เสียใจด้วยนะคะก็ค่อยติดตาม Facebook แล้วกันเพราะว่าจะได้บอกว่าอ่าของมีของไม่มีอะไรอย่างงี้เนาะก็อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook Fanpage เนาะแล้วก็จะได้ได้น้ำยาฟุ้งฟิงบัตรไปด้วยนะส่วนล็อตที่สองเก็บตกก็คือวันที่ตัดวันที่สามแล้วก็ไปซื้อวันที่สี่แล้วก็จะทยอยส่งให้ไม่เกินวันวันที่หกนะคะก็แล้วก็สำเพ็งอีกทีหนึ่งก็คือไปเลยสิ้นเดือนเมษายนเลยกันนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าของใหม่มีอะไรโอเคค่ะของใหม่งวดนี้นะคะก็มีนี่เลยนะคะเป็นแปรงเรียวเทคนิคอันนี้ราคาเดิมนะคะสี่ร้อยบาทปกตินะคะไม่ได้ขึ้นหรืออะไรตัวนี้เป็นตัวเขาบอกว่าเป็น limited edition อะไรของเขาก็ไม่รู้ว่าเอออันนี้นะก็ราคาเดิมสี่ร้อยบาทนะคะตัวนี้มีจำกัดอยู่ประมาณยี่สิบกล่องนะคะเพื่อนๆก็รีบสั่งมาเนาะเอามาค่ะเป็นเซตเอ่อเรียวเทคนิคแบบนี้นะคะเซตนี้อยู่ที่เอ่อสามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพวกนี้เนี่ยจะมีอยู่ยี่สิบเซตเหมือนเดิมนะคะเซตละสามร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะโอเคค่ะต่อมานะคะก็คือ ไดโซคานี่ตัวนี้นะคะตัวนี้มีเอ่อเก้าหัวนะคะเก้าหัวตัวนี้เนี่ยร้อนมากร้อนจนแบบเฮ้ยโอ้โห ร้อน ร้อนจนเหมือนแบบเฮ้ยมันเป็นเครื่องหนีบเลยเปล่าแต่มันเป็นไดนะที่ร้อนมากๆเกดพูดเลยตัวนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะต่อมาค่ะเป็นเครื่องขัดหน้าไฮโซนะคะน้องเกดขอเรียกว่าเครื่องขัดหน้าไฮโซแล้วกันเนาะก็ไอเครื่องขัดหน้านี้ทำไมถึงไฮโซเพราะว่าคือชีชีเลิศกว่าคิวลอนบัตแล้วก็เลิศกว่าตัวนี้เพราะว่าชีชาร์จแบตแล้วขนชีก็นิ่มแล้วก็ขัดออกคิวลอนบัตอยากจะบอกว่าขัดไม่ค่อยออกไม่ได้มา discredit เขานะแต่ว่าขัดไม่ค่อยออกเพราะมันนุ่มเกินไม่สะใจตัวนี้ก็สะใจค่ะตัวนี้สะใจแต่ว่ามันใส่ถ่านอ่ะก็เลยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยรู้สึกปริ่มเท่าไหร่แล้วตอนนี้มาเจอตัวนี้ก็คือปริ่มกว่าตัวนี้เก้าร้อยบาทนะคะคือแพงขึ้นมาแต่มันปริ่มมากเพราะว่าตัวนี้เนี่ยกันน้ำแล้วก็ปรับได้สี่ระดับนะคะเครื่องนี้กันน้ำนะแต่ไอเครื่องเมื่อกี้ไม่กันน้ำนะไอตัวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบของเราอ่ะแล้วเวลาแบตหมดใช่ไหมก็นั่งชาร์จจบ สวยมากเก้าร้อยบาทชาร์จแล้วคือมีหัวเปลี่ยนให้สองหัวนะอ่าเขามีหัวมาให้สองหัวนะก็คือแบบนี้นะคะอ่ามีหัวมาให้เปลี่ยนคือเครื่องก็แบบสะใจขัดได้ทั้งหน้าและตัวนะ ต่อมาค่ะ เป็นเครื่องติดขนตาปลอมนะคะอุ้ยไปหามาได้สรรหาแปลกๆนะตัวนี้เนี่ยอาหนีบขนตาปลอมไว้แบบนี้ใช่ป่ะแล้วก็ติดเข้าไปเข้ากับลูกตาเลยอะไรเงี้ยแปะกาวค่อยๆติดค่อยๆจะอะไรเงี้ยคือมันง่ายสำหรับมือใหม่นะแล้วก็หัวเป็นยางตัวนี้แปดสิบบาทนะคะตัวนี้ โอเคค่ะต่อมาก็เป็นเจ้านี่เลยอ่างงงงคืออะไรมันเป็นเครื่องดัดขนตานะคะอย่างนี้พอเปิดออกมาก็ดัดอย่างนี้เลยนะคะดัดอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เวลาเก็บคือพับเก็บอย่างนี้จ้ะ ปึ๊บ เวลาพกไปข้างนอกเพราะปกติเนี่ยมันจะอันใหญ่แล้วมันก็จะเกะกะนะคะแต่อันนี้ชี ชีแบบ ชีอ่าเปิดใช้นี่ปึ๊บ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 เสร็จปิดกดปึ๊บพับจบ เก๋ ต่อมาค่ะเป็น Seven Day Eyebrow นะคะอันนี้คือเขียนคิ้วที่เป็นแทททูที่ดังมากในเน็ตตอนนี้นะคือเขียนคิ้วเจ็ดวันเอาไม่ออกอะไรเงี้ยแต่คือความจริงมันก็ไม่ได้เอาไม่ออกขนาดนั้นหรอกมันก็เอาออกนะคะเป็น item ที่เหมาะสำหรับสงกรานต์นะอันมีสองสีนะคะอ่า มีสองสีนะอ่าเลือกเอาแล้วกันนะเดี๋ยวยังไงก็ไลน์มาดูรายละเอียดได้อีกทีนึงเนาะแท่งนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะต่อมาค่ะ ปัดคิ้ว โอ ดี บี โอ มีพิเศษยังไงอุ้ยถ้าไม่เลิศไม่เอามาหรอกนี่เลยนะคะชีเป็นหัวแบบนี้นะคะหัวเป็นหวีแบบนี้แล้วก็หวีปรื๊ดเรียบร้อยนะคะแล้วก็แบบปัดเป็นเหมือนกับว่าหวีไปด้วยปัดในตัวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตูดบิดแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนมาจอริก้าแบบนี้แบบเอออะไรอย่างเงี้ยเขาจะป้าเหมือนมาจอริก้าอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ปัดคิ้วเราแล้วก็ติดทนเขาบอกว่า อ่ายี่สิบสี่ how lasting คือตัวนี้กันน้ำมากคือเป็น item สงกรานต์อีก item หนึ่งเลยนะอันเนี้ย ต่อมานะคะ เป็นดินสอเมอรินดานะคะตัวนี้พิเศษยังไงตัวนี้คือปกตินะใครซื้อตัวนี้เนี่ยจะมาแค่อันเดียวนะคะแล้วก็ถามว่าเฮ้ยพี่เกมันเหลาได้เปล่าหรือมันหมดแค่นี้ไม่เห็นหมุนได้เลยอะไรเงี้ยคือความจริงใช้กบเหลาเนี่ยมันเหลาได้นะคะแต่ต้องเป็นกบเหลาที่มันโดยเฉพาะถ้าเป็นกบเหลาดินสอปกติอะหักพังหมดไม่ได้ใช้กันพอดีอะค่ะเขาก็เลยแถมมาเป็นกบเหลาอันนี้ให้นะคะคือถ้าปกติอันนี้ก็แปดสิบบาทถูกไหมแต่ถ้ามีกบเหลาด้วยก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับของใหม่ก็เดี๋ยวมาดูของเดิมๆกันแล้วก็ของที่ขายดีตลอดกาลเนาะก็คือเป็นนี่เลยนะคะเป็นเครื่องขัดหน้าเครื่องนวดหน้าต่างๆนานาแบบใส่ถ่านนะตัวนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะต่อมานะคะเป็นเครื่องม้วนผมสองทิศเหมือนเดิมนะคะตัวนี้แปดร้อยบาทนะคะ ต่อมาค่ะ นี่เลยนะคะเป็นเครื่องดูดผมนะคะเหมือนเดิมนะคะโซคานี่เบบี้ลิสคือโรงงานเดียวกันตียี่ห้อต่างกันแค่นั้นเองนะคะ พันสองร้อย เหมือนเดิมเนาะต่อมาค่ะเป็นเซ็ตกระเป๋าเดินทางพวกนี้นะถ้าใครได้ดูคลิปคือยังไม่ได้ลงหรอกเป็นคลิปเปิดกระเป๋าเอ่อที่ไปทะเลนะคือพวกนี้จะได้ใช้จริงนะคะแล้วก็ ตัวนี้นะคะอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะคะกระเป๋า ยู เนาะต่อมาค่ะ พาสปอร์ตหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะคะต่อมาค่ะจัดระเบียบใบเล็กนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ ต่อมาค่ะจัดระเบียบใหญ่สองร้อยอันนี้ยังไม่ได้เอาเสื้อผ้าออกเลยเนี่ยสองร้อยนะคะต่อมาค่ะกระเป๋าตุ๊กตาเหมือนเดิมเนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยยี่สิบนะคะต่อมาค่ะแปรงซิกมาตัวนี้นะคะหกร้อยบาทเหมือนเดิมใครซื้อแถมฟุ้งฟิ้งบัตรขวดเล็กให้เหมือนเดิมนะคะ ต่อมาค่ะซิกมายี่สิบเก้าชิ้นนะคะตัวนี้ สองพันห้าร้อย นะคะก็แถมน้ำยาชุดหนึ่งเป็นแบบสเปรย์แล้วก็เป็นแบบหยดให้เลยชุดหนึ่งนะคะต่อมาค่ะแปรงสามสิบสองชิ้นนะคะห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาค่ะที่ใส่สำลีนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ หีบนะคะเปิดได้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ กระปุกแปรงนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดตัดเล็บนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อมาค่ะดัดขนตาชูนะคะหนึ่งร้อยบาทต่อมาค่ะ liner น้ำหกสิบบาทค่ะ โอ ดี บี โอ หกสิบบาทค่ะปัดคิ้วซิวนาแปดสิบบาทค่ะกากเพชรหกสิบบาทค่ะ ฟองน้ำไข่หนึ่งร้อยบาทค่ะเจลเมอรินดาหนึ่งร้อยบาทค่ะดินสอเขียนคิ้วชมพูหนึ่งร้อยบาทค่ะดินสอดึงเชือกแปดสิบบาทค่ะกาวแปดสิบบาทค่ะ โอเคค่ะก็หมดแล้วนะคะกับออของ everything ของน้องเกณนะคะก็ถ้าใครดูไม่ทันยังไงก็ไปขอ list รายการได้เหมือนเดิมเนาะหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าก็อย่าลืมกติกาที่เราบอกเนาะโอเคค่ะคลิปนี้ไปเท่านี้ค่ะบ๊ายบายสั่งกันมาเยอะๆนะอีกทีก็คือสิ้นเดือนเมษาเลยนะจ๊ะเปิดให้สองรอบแล้วนะอย่าเพิ่งมาโวยวายกันนะพี่แกค้านสามทานงามงามงามไหนไม่รู้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ไปเท่านี้บ๊ายบาย